โธ่ตังจ้า เออคือจริง
ขึ้นเหรอ
ตั้งแต่เล่นเกมกับไอ้ซันมาเนี่ย แม่งเป็นคนที่โคตรเก่งเลยอะตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเห็นใครเก่งเท่าซันมาก่อน
เนี่ยแล้วพี่ปูไว้แบบเนี้ย เดี๋ยวพอในเกมมันล่มแล้วนะ
มันก็ต้องวูคองสิครับผม นี่ไงจริงๆอ่ะกูจะไปเช่าชุดวูคองมาไอ้สัตว์ไม่ไม่มีไซส์ไอ้เหี้ย กูก็เลยแบบต้องหาชุดมาดักซับจังเฮ้ยไม่มีล็อกซี่เราชนะแล้วจริง
ๆไม่มีไม่มีอลิส
ๆวางเลยเอาโทรศัพท์วางกันเลยผมเล่นเอง
แต่
เนี่ย
เขามีไอรีนะ
ไหนวะเออว่ะไอริสิบว่ะ ทุกคน
เขาก็มีไอริโอ
ถือโทรศัพท์ขึ้นมาใหม่
หรอ
เนี่ยพอมาฟาร์มป่าปุ๊บกูก็เหงาอีกแล้ว ตรงกลางเขาบวกกันดิ
ผมก็เหงากับพี่เนี่ย
หมอต๊อดหมอต๊อด หมอต๊อดเล่นยอมหมอต๊อดเล่น
เฮ้ยโฮตาเตะโฮตาเตะมา
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
โฮตาเตะมา โฮตาเตะมามึงเอาเหรอมึงอันเตียมึงอันเตียโอ๊ย โอ๊ย เอา เลสขึ้นมาไม่มีใครบอกผมเลย
มาไปกัน
เอาไว้เอาไว้เอาหมดเลยเอาหมดเลยเอาหมดเอาหมดเป็นไง ของจริงกูว่าตายตัวแรกไอ้เฮียไม่ได้เฮียอะไรกับเขาเลย ใครเนี่ยพี่เจดมา พี่เจดมา
หมดหมดหมด
พี่เจดมา
ไปไปไปแล้วไปแล้ว
เอามันแบะไอ้เฮียสตันไม่ทัน เอามันเออสวยพี่ เออมันต้องอย่างนี้ดิวะ
ตัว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 
มันต้องอย่างนี้ดิวะเป็นไงดูซะก่อนไม่ได้สักคิวกูอะดูดิ
โคตรโหดเลย
ขนาดนี้กูไม่ได้สักคิวอะ
โอ้ยผมรอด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 
มาแล้วผมมาแล้วผมลอยแล้วผมลอยแล้วสายลอย เอาเอาเอา เอา พี่เจดพี่ล้านช็อตผมมาพี่โอ้โหกด skill ได้ถูกจังหวะชิบหายเลยอะ เอามันเอามันทีเนี้ย
お前はもう死んでいる。何？
เอามัน อย่าเออไม่เอาคิวแล้ว เฮ้ยมันง่ายไปว่ะ
เข้าไปนะครับพี่
สุดยอดเรื่องเสียประวัติอ่ะ
มาตอนมามาตอนมาตอน
นี่นะครับพี่ เอาตรงนี้
ได้ไหมโอเคโอเค
เอาเล่นหน่อยดิเอาเล่นหน่อยดิ
แป๊บ
เล่นนี้แม่งเลย ไป
มาครับเดี๋ยวมาแป๊บ
มังกรเราไม่ขึ้นมาเลยอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงก็เคลียร์คีย์ไปอยู่เคลียร์อยู่
เอาหน่อยเอาหน่อยสองพี่สองพี่หนึ่งสอง ไป
โอ้โห
ตูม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 
โอ้โห
ไงของจริงกูไม่ได้สักคิวไอ้เหี้ย โอ้โหกูเข้าไปบวกคาป้อมขนาดนี้กูยังไม่ได้ kill อ่ะมึงคิดดูดิ ของจริง หนึ่ง kill ถ้วน
โอ้โห
อะไรของมึงหนึ่ง kill ถ้วนคืออะไรวะ
ถอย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 อย่าจบอย่าจบอย่าจบ
เอ้า
ออกช้าไป
ครับมือลั่น
เชื่อกะว่าจะเอาสักยี่สิบสามสิบ kill ตอนเนี้ย เอ็ม วี พี มันจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก
เฮ้ยลุงเนี่ย
ฟาร์มยันจบเกม อันนี้คือมึงด่ากูหรือว่ายังไงเนี่ยฟาร์มยันจบเกม